เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดักรอ
ดักหลอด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 ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย
ลากมาหน่อยลากมาหน่อยลาก
ลากดักหลอดมาใช่ไหม
ไม่ใช่ลากเต่า กังขา
เอ้ยมันต่อยไม่โดนเอ้ยเอ้ยมันขยับมันขยับ
ลากลากกลับมาลากกลับมา
เอาพีทเดินนะพีทเดินพีทเดิน
เดินถอยมาเลยยาว
ถ้ายาวได้ถอยเลย ถอยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออฟาโลว่ะชิบหาย
เหี้ยเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลากลากฟาโลนี่ให้
ต่อยฝากได้ต่อยฝากได้
คิดจะดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จะจะลากฟาโลหนี ฟาโลง่ายเดี๋ยวตีรัวได้
ๆไปสแปมเลยสแปมเลยเนี่ยมันมันมันตีแอด
ใจเย็นน้องๆอือ
ทีละตัวก็เหนื่อยแล้วไม่มาสองตัว
ลากลาก
ไปพีตาย
กรุ๊ปใหม่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งกลับเดี๋ยววิ่งกลับวิ่งกลับ
ใช่ใช่กลุ่มใหม่
เข้าไปยัง
พีทเข้ากำลังเอาแอดเข้า
เอ้ามีคนตีเราได้ว่ะ เดินไปเก็บก่อนนะ
เดินไปเก็บเดินไปเก็บ
ตัวเร็ว
ได้ไหม
ตีฝากไว้ น่าจะเป็นเต่ากังขาเกมสโตนดอก ได้ดอกไม้สองดอกเกมสโตนหนึ่ง
ไป
ไปซ้ายเมื่อกี้มีฟาโลอ่ะฟาโลไหว
ลากมาตรงนี้ก็
เออลากลากก็ได้นะ
เราไปกินแล้วมั่งฟาโลอะเด็กไหมล่ะ
โอ้โหเด็กยาก
หายากจริง
เด็กเราจะล่วงซะก่อนมันนวเทอร์บอล
อืมโอ้โหเด็ก
ไม่มีเด็กกรามอะออกหลอดด้วยเยอะ
กำไม่ไหว
เอ้ยตรงนี้มีออฮีโร่ง่ายกว่า
เอาฮีโร่ดิ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ติดดาคอยมันแรง
เอา
เอา
เอาโดนอะไรอ่ะ
แทงไว้แทงไว้เดี๋ยวมา
รอ เดี๋ยวเกิดมาเกิดมาเดี๋ยวเกิดมา เล่นเล่นระเบิดแทนได้ไหมถ้าคอสแลชมันในเนี่ยคอสแลชมันไวกว่า
ได้ได้
แต่ระเบิดมันมันเร็วกว่า นี่ยืนห่างหน่อยแล้ว
ไอ้เหี้ยเพิ่งลุกขึ้นมาล่วงอยู่แล้วแอด
สกายโบก็ได้อะทีละหมื่นห้าอะ
ปลาสี่แสน
เว้นได้สบายสบาย
ไอ้เหี้ยเต่าเกิด
เอ้ย
เดี๋ยวลากทิ้งก่อนลากทิ้ง้ก่อน
โอ อะไรวะ
ลากทิ้งก่อน ลากทิ้ง โอเคทิ้งอะไรทิ้งแล้ว ปลาสี่แสน ได้อยู่ได้อยู่ ไอ้เหี้ย
เตามา
เดี๋ยวลากลง
เอาวะแอดปั่นวะ กาชูล่าปั่นวะ
เจอเต่าเจอกาม
แล้วกิจกรรมนี้มันจะหมดตอนไหนอ่ะ
หมดไปสองวันนี่ไง
สาม
โอ้ยเยอะ
อ่ะลุย
ต่อยไม่โดนอีกทีนี้
แทงไว้ มีอะไรที่
เนจิอัพแล้วเด็
โดนตีโดน
โดนโดนยังปั่นโดนอยู่
เอ้
เออ
ยเหี้ยแต่ละตัว
กำอ่ะหรือคนสะกิดวะ
ดูไงอ่ะเมื่อกี้ใครได้อ่ะ
โอ้เด็กเด็กเด็กหนีหนีหนี
เล็กถอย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 
เอ้ยเอ้ยตอมไหนตอมไหนอ่ะเปล่า
ยิงกลับนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยยาดีกว่าแม่งตีแรงชิบหาย
ต้องเอาตัวที่แจ๊บยืนไหวอะถึงจะได้
มันตีธรรมดาแรงมากเลย
ดอปเปอร์เอาไหม
คัปเปอร์ได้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 
เอากำลังลากไป
เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยว
โดนอยู่ อ้าว วิ่งแล้ว
อ้าว
วิ่งเหรอ
เออ
เรียบร้อยจะตายอะดิ
เดี๋ยวผมไปก่อนเดี๋ยว
อ่า นี่เล่นระเบิดแล้วก็ได้ง่ายๆดิ ลองไปกำลังจะถึงแล้ว
A few moments later.
ไปซ้าย
ยืนนี่เดี๋ยวลากให้
ไปซ้ายมีแดคูล่า เห็นแดคูล่าต่อย
ตัวง่ายตัวง่าย
ตัวไหน นี่ต้องปาระเบิดนะ
โอเคโอเคเดี๋ยวยืนได้
ครับ บัฟเยอะลีลาเกิน อ่ะได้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 
ขยับหน่อยขยับหน่อยสาว
ติด
โอ้โหชิบหายแล้ว ดึงดึงออกไปได้ปะ
อ่ะได้ออกมาละ เดินใหม่ไหม
ได้ได้ได้
เดินใหม่ดีกว่ามันน่าจะใกล้ตายละพอละ โห เสือระวังแค่นั่นอย่างเดียวอะไฟอะใช่ไหม
ใช่เสื้อแตกไม่มี Living Dead
อะไรวะ
ได้อยู่นะเอาปะ
เอาเดี๋ยวมา
เจ๊กามเกิดตรงพีดิ
เสื้อแตกวะนะดิว เดี๋ยวตีรอบ
ตีตีล่อแถวนี้ก่อนเดี๋ยวพีเดินเข้ามาแป๊บนึง
มันจะอยู่อยู่เยอะ โอ้แม่งฮิวเลือดว่ะ ลองไฟนะ เฮ้ย โอ้เดินมาอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวล้างให้
เออ ดอกเดียวอะโหเสียดายว่ะ
ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวไปหาลาก
โอ้เสือแม่งยากไปนิดว่ะดูไฟดิ
ไอ้เชี่ยแม่ง
โอ้ไฟเต็มแมปเลยแม่ง โอ้โหแหลบว่ะ เฮ้ยฟาโลได้ฟาโล โอ้โห
ดึงฟันโลได้ปะ
ตามว่ะเอ้ยมาแล้วมาแล้ว ดอกเดียวอ่ะ ไปต่อ เฮ้ย
เอโอซิลิส
ไปไปลาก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  เฮ้ยเด็กเด็ก
One hour later.
อัพอยู่ ตาละ ดอกเดียว เฮ้ยโอ้โอซิลิสเหมือนเดิม โอเค เอ้ย
แม่งเอ้ย
แม่งดิด
เดี๋ยวลากมูนไลท์หนีฮะ
โอเคตามแล้วตามแล้ว ใครลากตอนไม่นานมาใกล้
จะตอบพี่มา ลากหนี
โอ้ ตั้งนี่หายแตก
แต่ล่างหนีเดี๋ยวพี่ชุบ
แตก เฮ้ยมีคนเอา เราได้นะชุบเอาพีชุบหน่อย ถ้ามันตีดรอปเราได้ปะ มันลากหนีวะ เออได้ ติดแข็ง ไม่รู้มันตีตายตรงไหน
โอ้แดคูล่า
เฮ้ยไหวไหว เอาไปตีข้างในได้ไหม ระเบิดแม่ง
โหซิลิสมา
ลากเรากันนะ เออ โอ้โห เฮ้ยได้อยู่นะ มันมันดูทรหดจังวะ
เหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน
เดี๋ยวไปดูให้มีตัวไหนอีก แท้ป่าวะ ของเหมือนของแท้นะ ใช่ไหมเออเออของแท้
ใช่ของแท้ เยี่ย
โอ้ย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  อย่าเดินเข้ามาในนะ
ไปไหนก็ไปไป
ไปเดินไปตรงอื่น
ไม่แน่ใจ เดินมาทำไมทางนี้
ไปตรงอื่นโอ้
ไอเด็กขี้ ลงแบบสู้ชีวิตจัดๆ เออ
โคตรสู้ชีวิต เดี๋ยวละ ฮะ กำลังไปกำลังไป อ้าว
เฮ้ยหันได้ไงวะ มันคังแล้วมันคัง
เรียกลูกน้องลอกอ่ะ หาย อ่ะตีไปเรื่อย มันจะตายแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
หายแล้ว เขาเดิน
เฮ้ยมาใหม่กันเนี่ย
อ้าว
เย่
เขาเดินมา โอ้โหเขาเดินมาให้
<laughs> เหมือนเดินไปช่วย
ไม่เขาเดินมาบากิให้อะเมื่อกี้ ไม่บากิว่ะ
เหมือนสงสารน่ะเห็นเราแล้วแบบไอ้
เออ เอาเราเก็บมุมไง ก็ได้จะเมาส์มอยเฮ้ยโอ้โหพวกนี้มันน่ารักว่ะ <laughs>
โอ้ฟาโลอยู่ข้างหน้า
เอาเอาเอาวาโลเอา ลากหลบ เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนลูกน้องให้ได้ป่ะ
ได้ได้
ตายแล้ว เดี๋ยวนะไม่
เฮ้ย
drop ด้วย
เวน
โอ้โห กูเปิดกัมอยู่นะเนี่ยไม่ drop โอ้โหเด็กว่ะ ปล่อยทิ้งเลยไม่เอา ถ้ามันเป็นแบบเมื่อก่อนอ่ะสบายเด็กอ่ะ
ใช่
โอ้โหแล้วอะไรเพียบเลยเนี่ย
เสาเต็มไปหมดแถวเนี้ย
โอ้พิวนี่อ่ะ โอเคโอเค นี่มานี่มานี่พิว เออไม่มีไฟว่ะ
แต่มันไม่แพ้ธาตุ
ลองคอร์สฟ้าได้ไหม
เออรัวๆอย่างเงี้ยแหละ
Okay.
เออดูดมานาให้ แจม
โอ้ย ไล่มันไป
เออ ได้อยู่
อย่าเดินออกไปเชียวนะ
โอ้มอนลาเอามอนลาตรงนี้เลยอ่ะไหวไหม ไม่น่ารอด เออตายแล้ว <laughs> ไปออก
<laughs> จบแล้ววันนี้